ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการรายงานสถานการณ์น้ำณวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะครับไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนั้นนะครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นการจัดการน้ำของฤดูฝนนะครับเห็นว่าสถานการณ์ฝนในปัจจุบันนะฮะ สถานการณ์รวมทั้งประเทศนะครับมีสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึงบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะในภาคเหนือครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคกลาง มากกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับมากทมเองนะครับเห็นว่าฝนตกค่อนข้างกระจายนะครับเป็นปริมาณมากนะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับทั้งนี้นั้นครับจากการที่ฝนนะครับปีนี้นะครับ นะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม หนึ่งมกราคมถึง สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับฝนเนี่ยค่อนข้างจะตกไวนะครับในปริมาณที่มากนะครับถามว่าตรงนี้นะครับมีผลดีต่อการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนของกรมชลประทานอย่างไรนะครับนอกจากตัวที่เราต้องบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วนะครับในเขตของทุ่งบรกรรมเองซึ่งทำให้สามารถปลูกได้ตามแผนที่วางไว้นะครับเป็นการส่งน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์มาเสริมกับฝนที่ตกในพื้นที่นะครับก็ทำให้ทุ่งบรกรรมตอนนี้นะครับปลูกไปแล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงทุ่งนะครับสิบทุ่งด้านล่างของลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับตอนล่างตั้งแต่ท้ายจังหวัดชัยนาทลงมานะครับตอนนี้ก็ทำการเพาะปลูกได้เร็วกว่าแผนที่วางไว้ครับเห็นว่าสถานการณ์การเพาะปลูกครับทั่วประเทศเองนะครับที่มีการเพาะปลูกไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านไร่เป็นนาปลังในเขตชลประทานปีนี้ครับสามารถทำการเพาะปลูกได้ไวนะครับนั่นหมายถึงว่า ในพื้นที่ประมาณสักหนึ่งล้านไร่กว่าๆนะครับที่มากกว่าปีที่แล้วนะครับในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับมีการเพาะปลูกเร็วก็จะทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆนะครับสามารถที่จะหลีกหนีจากอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นประมาณสักเดือนกันยาตุลาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นผลดีของปริมาณฝนที่ตกเร็วนะครับกับประกอบกับเรามีปริมาณน้ำในอ่างหลายแห่งที่เราต้องมีการจัดการนะครับให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำฝนที่ตกนะครับก็ทำให้พื้นที่การเกษตรเองในโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำได้มีการเพาะปลูกได้เร็วกว่าแผนที่วางไว้นะครับถ้าเกิดมาดูในเรื่องของอ่างเก็บน้ำนะครับปัจจุบันนะครับจากฝนที่ตกมากนะครับทำให้อ่างเก็บน้ำนะครับในปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบห้า แห่งนะครับมีปริมาณน้ำประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปีที่แล้วมีประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับหรือมากกว่าปีที่แล้วประมาณสัก สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในเขตของภาคเหนือนะครับที่มีอ่างเก็บน้ำมากกว่าปีที่แล้วครับ ซึ่งสถานการณ์อ่างเก็บน้ำตรงนี้ครับทำให้เราต้องมีการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณ ฝนที่ตกในพื้นที่และให้มีความสอดคล้องกับความต้องการน้ำในพื้นที่นะครับก็ทำให้เรามีการมีการพร่องระบายในบางอ่างเก็บน้ำเช่นอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เองเขื่อนภูมิพลเองเนี่ยเราก็มีการพร่องระบายลงมานะครับซึ่งผลของการพร่องระบายตรงนั้นเราก็ไม่ได้ที่จะพร่องเพื่อจะเกิดการสูญเสียไปไหนนะครับก็มาบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อให้พื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้มีการปลูกเร็วนะครับในลุ่มน้ำเจ้าพระยานี้นะครับก็พื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆนะครับก็ปลูกเร็วกว่าปีที่แล้วประมาณสักหนึ่งล้านสองแสนไร่นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลที่ได้จากการบริหารจัดการน้ำจากอ่างเก็บน้ำให้ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ครับ สำหรับการเตรียมความพร้อมครับในเรื่องของเก้ามาตรการรองรับฤดูฝนครับที่ผ่านมติจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเห็นว่าตั้งแต่มาตรการที่หนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชี้เป้านะครับพื้นที่เสี่ยงนะครับกรมชลประทานก็ มอบหมายให้ทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่งสิบเจ็ดครับได้กำหนดพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดอุทกภัยไว้แล้วนะครับในมาตรการที่สองครับในการทบทวนปรับปรุงแผนการบริหารจัดการน้ำนะครับจากมติทางกนชนะครับที่ให้กรมชลประทานได้นำผลคาดการณ์นะครับมาคาดการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับและปรับแผนการบริหารจัดการน้ำนะครับให้สอดคล้องกับปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับซึ่งกรมชลประทานก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือครับกรมชลประทานได้เตรียมความพร้อมนะครับด้านเครื่องจักรเครื่องมือและอาคารชลประทานต่างๆนะครับให้มีความพร้อมทางด้านการใช้งานนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับสามารถนะครับที่จะมีความพร้อมที่จะรองรับการใช้งานในช่วงของฤดูฝนนี้แล้วนะครับเป็นเรื่องการตรวจสอบนะครับความปลอดภัยหรือคันกั้นน้ำหรือเขื่อนกักเก็บน้ำครับก็ยืนยันนะครับในเขื่อนของกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในประเทศไทยที่บริหารน้ำร่วมกันประมาณ สามสิบห้า แห่งนะครับเป็นของกรมชลประทาน ยี่สิบห้า แห่งของกฟผ.อีก สิบ แห่งนะครับตอนนี้เขื่อนขนาดใหญ่มีความมั่นคงแข็งแรงดีนะครับในเรื่องของอ่างเก็บน้ำเขื่อนขนาดกลางนะครับทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า แห่งนะครับก็ทางทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่งสิบเจ็ดครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเขื่อนครับไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับในเรื่องของ สี่ร้อยสามสิบห้า แห่งของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางก็มีความมั่นคงแข็งแรงดีที่จะรองรับฝนที่จะตกในพื้นที่ในในปีนี้นะครับในเรื่องของความสามารถในการระบายน้ำครับก็ได้มีการทั้งมีการทั้งขุดลอกนะครับกำจัดวัชพืชนะครับในโดยเฉพาะในทางระบายน้ำต่างๆนะครับให้มีความสามารถที่จะระบายน้ำได้อย่างดีนะครับรวมถึงนะครับการที่จะ คิดนะครับในเรื่องของการที่จะกักเก็บน้ำนะครับในช่วงปลายฤดูฝนเพื่อใช้ต่อในฤดูแล้งนี้ด้วยนะครับตรงนี้เราก็มีการวางแผนที่วางไว้ครับสำหรับในเก้ามาตรการนี้ครับทางกรมชลประทานเองโดยท่านอธิบดีกรมชลประทานครับท่านสุริพลนุชนุชอนงค์ครับท่านก็สั่งการไปยังสำนักงานชลประทานที่หนึ่งสิบเจ็ดครับในการที่จะเตรียมความพร้อมในฤดูฝนนี้นะครับโดยเฉพาะการระดมด้านเครื่องจักรเครื่องมือครับไปติดตั้งในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงก่อนที่ฝนจะมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับปริมาณฝนที่จะตกในพื้นที่ครับรวมทั้งนะครับท่านก็ได้มอบหมายให้กับประสานกับทางจังหวัดนะครับประสานกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นครับในการที่จะรับปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่นะครับที่เกิดจากการท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองนะครับที่จะระบายลงสู่คลองชลประทานระบายสู่คลองธรรมชาตินะครับท่านก็สั่งให้มีการพร่องน้ำในคลองเพื่อรองรับฝนที่ตกในพื้นที่เพื่อลงสู่คลองระบายให้สามารถระบายได้อย่างดีที่สุดนะครับครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อสั่งการของท่านอธิบดีกรมชลประทานครับซึ่งในเรื่องของการจัดการน้ำตรงนี้ครับสิ่งที่ตามมติกนชนะครับ ในเรื่องของการที่จะมีการให้กรมชลประทานเองเนี่ยได้มีการคาดการณ์ปริมาณน้ำโดยมีการปรับแผนการระบายน้ำนะครับให้สอดคล้องนะครับกับปริมาณฝนที่ตกพื้นที่นะครับก็จะขอขอทำความเข้าใจนะครับในเรื่องที่ทางกนชนะครับได้มีมตินะครับให้ทางกรมชลประทานเองเนี่ยนำฝนคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยกับทางสสนเนี่ยมาคาดการณ์โดยให้น้ำที่ให้เหลือณวันที่หนึ่งพฤษภาพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นะครับให้เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการรองรับความเสี่ยง นะครับที่ฝนที่จะตกและทำให้น้ำล้นอ่างเก็บน้ำและเกิดผลกระทบด้านท้ายน้ำนะครับกรมชลประทานเองครับก็ได้มีการประชุมนะครับ กับทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดครับในการที่จะทำความเข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการน้ำตรงนี้นะครับจากการคาดการณ์ครับเราก็คงนำฝนคาดการณ์มา ปรับแผนการระบายน้ำนะครับให้สอดคล้องกับตามมติกนชนะครับที่จะให้เหลือน้ำณวันหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้ให้เหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ทีนี้นั้นครับก็ได้มีการกำชับให้สำนักงานชลประทานครับได้มีการติดตามนะครับปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างนะครับอย่างใกล้ชิดในทุกวันเลยนะครับว่าถ้าเกิดปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างหรือฝนที่ตกในพื้นที่ครับไม่สอดคล้องนะครับกับฝนที่คาดการณ์นะครับก็ต้องมีการปรับแผนการระบายน้ำนะครับให้สอดคล้องปริมาณฝนที่ตกครับและมีเป้าประสงค์นะครับให้ปลายฤดูฝนนี้นะครับมีน้ำกักเก็บ ในเขื่อน เต็มความจุหรือมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อสั่งการของทางท่านอธิบดีกรมชลประทานครับเพื่อเน้นย้ำไปยังสำนักงานชลประทานที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะครับโครงการชลประทานจังหวัดโครงการส่งน้ำลูกสาครับในเรื่องของการที่จะดูแลการบริหารน้ำจากเขื่อนครับโดยทำให้การจัดการน้ำนั้นสามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝนให้มากที่สุดนะครับและก็เขื่อนจะช่วยบรรเทาอุทกภัยให้มากที่สุดและฤดูแล้งปีถัดไปครับที่จะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนั้นเราก็จะมีน้ำเพียงพอสำหรับการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งของปีถัดไปได้ด้วยนะครับซึ่งนี้ก็เป็นข้อสั่งการและข้อห่วงใยของท่านอธิบดีกรมชลประทานที่มอบไปยังทางสำนักงานชลประทานที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดในการดำเนินการในพื้นที่ครับ สำหรับสถานการณ์ฝนนี้นะครับ ในการบริหารจัดการนั้นนะครับเราก็เหลือการจัดการน้ำฤดูฝนอีกประมาณห้าเดือนเต็มๆนะครับฉะนั้นกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการมอบหมายหรือสั่งการไปยังสำนักงานเขตต่างๆนะครับในการติดตามน้ำอย่างใกล้ชิดในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหา อุทกภัยที่เกิดในพื้นที่นะครับ สำหรับประชาชนนะครับที่มีข้อ สงสัยในเรื่องการจัดการน้ำนะครับของกรมชลประทานหรืออยากจะทราบข้อมูลด้านการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานหรือสถานการณ์น้ำในพื้นที่หรือสถานการณ์ฝนในพื้นที่หรือสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่นะครับท่านสามารถนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่ชลประทานในพื้นที่เพื่อทราบสถานการณ์น้ำแล้วก็บริหารจัดการน้ำไปด้วยกันได้นะครับหรือท่านอยากได้ข้อมูลนะครับในภาพรวมหรือข้อมูลในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าเกิดท่านก็สามารถโทรมาได้ในสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ ของกรมชลประทานได้นะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยตอบปัญหานะครับ หรือให้ข้อมูลท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทานด้วยครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงฤดูฝนนี้ครับ เรามีการจะมีการจัดการน้ำร่วมกันระหว่างกรมชลประทานกับทุกภาคส่วนกับประชาชนให้ลดภัยอันเนื่องจากน้ำให้มากที่สุดครับ